ราชสีห์กับกวางณป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์มีสรรพสัตว์อาศัยอยู่อย่างสงบสุขหนึ่งในนั้นคือราชสีห์ผู้สง่างามเจ้าป่าผู้ทรงพลังและกวางหนุ่มผู้ว่องไวซึ่งมีขาที่ยาวและแข็งแรงช่วยยอให้มันวิ่งได้รวดเร็ววันหนึ่งขณะที่กวางเดินหาหญ้าอ่อนกินในทุ่งราชสีห์ซึ่งกำลังหิวโหยก็มองเห็นมันจากระยะไกลดวงตาเป็นประกายด้วยความหิวโหยมันซุ่มอยู่หลังพุ่มไม้รอจังหวะที่เหมาะสมแล้วกระโจนออกมากวางตื่นตกใจรีบออกวิ่งหนีด้วยความรวดเร็วราชสีห์พยายามไล่ตามแต่เพราะความมั่นใจในพละกำลังของตนมันจึง วิ่งเต็มฝีเท้าโดยไม่ทันระวังหัวใจของมันเต้นแรงจนเผลอสะดุดรากไม้ใหญ่ล้มลงอย่างแรงกวางเห็นดังนั้นจึงหยุดและหันกลับไปแม้จะกลัวแต่กวางก็ไม่อาจปล่อยให้ราชสีห์นอนเจ็บอยู่ลำพังได้มันเดินเข้าไปใกล้และพูดว่าท่านราชสีห์ท่านบาดเจ็บหรือไม่ ราชสีห์ประหลาดใจที่กวางไม่หนีไปแต่กลับเข้ามาถามไถ่มันมองกวางด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปแล้วพยั